เมื่อปี 30 ไม่มีใครมากนักที่จะลาออกจากราชการ หนึ่งในจำนวนที่ลาออกจากราชการก็คือแม่จิ๊บกับท่านผอ.สุนัย แม่จิ๊บรับราชการครู ท่านผอ.สุนัยทำงานกรมชลประทาน ลูกขาทำไมถึงกล้าลาออก ไม่เสียดายค่ารักษาพยาบาลฟรี คุณสามีฟรี คุณลูกฟรี พ่อแม่ฟรีเหรอ โอ้ มันก็เสียดายอยู่นะ ถ้าหากว่าไม่มีอะไรที่ดีกว่า แม่จิ๊บทำงานขายประกันชีวิตกับบริษัทนี้ แม่จิ๊บมีความรู้สึกภูมิใจที่เราทำได้และได้อย่างยาวนานและสำเร็จ คำว่าสำเร็จก็คือสำเร็จในฐานะที่ส่วนตัวที่แม่จิ๊บบอกว่าตัวเองสำเร็จแล้ว และลูกสองคนนะคะ ก็คือแม่จิ๊บมีลูกสองคนกับท่านผอ.สุนัยนี่แหละค่ะ แม่จิ๊บมีลูกสองคน คนแรกก็มาทำ20 กว่าปีแล้วนะคะ คนที่สองก็เกือบ 20 ปี สิ่งนี้ก็เป็นตัวการันตีได้ว่าเมื่อพ่อแม่สำเร็จ ลูกก็อยากมาทำด้วย แม่จิ๊บไม่ได้บังคับนะคะว่าให้ลูกๆมาทำงานนี้กับแม่จิ๊บ แต่ให้เขาดูเอง ให้เขาเลือกเอง เขาบอกแม่จิ๊บคำหนึ่งว่า จบป.ตรี จะไปทำงานอื่นเขาก็ให้แค่ 15,000 ตอนหนูเรียนแม่ก็ให้มากกว่า 15,000 อยู่แล้วอะแล้วหนูจะพอใช้เหรอเอาหนูเลือกเอง หนูคิดเองลูก เดี๋ยวจะหาว่าแม่บังคับเรียน แม่บังคับให้มาทำงาน เชื่อไหมคะลูก เชื่อไหมคะลูก แม่จิ๊บเนี่ย ลึกๆไม่อยากให้ลูกไปทำงานอื่นเลย ลึกๆอ่ะ แต่ไม่อยากบังคับแค่นั้นเอง แต่พอลูกเลือกงานขายประกันในบริษัทที่แม่จิ๊บทำอยู่เนี่ย แม่จิ๊บภูมิใจและดีใจโคตรสุดเลยนะคะ และตอนนี้ทั้งคู่เขาก็สำเร็จ สรุปแล้วแม่จิ๊บเป็นเจ้าของสำนักงานแม่จิ๊บกับท่านผอ.สุนัยเป็นเจ้าของสำนักงานหนองบัว ลูกคนแรกเจ้าของสำนักงานชัยภูมิ ลูกคนที่สองเจ้าของสำนักงานชุมแพจังหวัดขอนแก่น ลูกขาลองดูนะคะ ฝากเบอร์โทรศัพท์เอาไว้แล้วแม่จิ๊บจะฝากให้ท่านผอ.สุนัยโทรกลับให้รายละเอียดต่างๆ ให้ลูกลองดู หวังว่าเราคงได้ร่วมงานกัน